สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนตื่นแล้ว โอ้ย ช่วงนี้ออกคอนเสิร์ตไลฟ์ครับพี่น้องคอนเสิร์ตทั้งเดือนเลยนะครับ ช่วงนี้ก่อนที่จะไปอาบน้ำก็มาดูสีหัวกำลังจะไปสระหัว เพราะว่าเมื่อคืนนี้มาจากคอนเสิร์ตที่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อันนี้ก็จะมารีวิวห้องนอนนะครับ ห้องนอนตอนนี้อยู่กับลูกสาวแล้วก็ลูกชายนะครับ พี่น้อง โดยที่เป็นแบบนี้ <laughs> แบบนี้นะครับ อ่า เตียงนอนก็ห้องชายโสดนะครับ อันนี้ก็ลูกสาวครับ ลูกสาวพาอันนี้ภาพนี้พาลูกสาวไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ ตอนเดือนสองเดือนก่อน นี่ลูกชาย อันนี้พี่ชายบิ๊ก อันนี้น้องสาวลิแตะนะครับ อ่า อันนี้ เอฟ ซี เฮ็ดมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทำมาให้นะครับผม เตียงห้องนอนชายโสดก็จะประมาณนี้นะครับ พี่น้องกสิฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหมอนหมดเลย ฝั่งฝั่งครึ่งหนึ่งก็จะเป็นหมอน แล้วก็ผมก็จะนอนคนเดียวตรงนี้เลยนะครับ นอนคนเดียวตรงนี้นะครับ อ่าก็จะนอนนอนคนเดียวตรงนี้ แล้วก็ นอนอย่าง single daddy daddy single ทักทายทุกคนนะครับผม ข้างนอกก็จะเป็นที่เก็บเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าเยอะมาก เสื้อผ้าเราการแสดงเยอะมากพี่น้องเนี่ย เพราะว่าเราเราเป็นคอลเลคชันใหม่ทุกๆวันทุกๆสัปดาห์นะครับพี่น้อง วันหนึ่งอะเสื้อผ้าใหม่หมดเลย เพราะว่าเวลาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตอะผมจะเป็นเน้นแบบเสื้อผ้าต้องใหม่หมดเลยพี่น้อง อืมเพื่อแบบว่าคุณภาพเนาะ เพื่อคุณภาพเพื่ออะไร <laughs> อันนี้ก็นี่นะครับ เราจะมีคอลเลคชันใหม่ตลอดเวลา เพื่อประสิทธิภาพในการทำงานขึ้นคอนเสิร์ต เพื่อความเต็มที่เขาก็สิเต็มเต็มในสักหน่อยพี่น้อง ตัวกินข้าวตัวกินข้าว นี่ครับ ตัวกินข้าวห้องนอนชายโสดมันก็จะอยู่ในสิแหละพี่น้อง อืมนอนผู้เดียว ยามคือพ่อลูกก็โทรหาลูก เอาคือใส่บ็อกเซอร์ดินี่นะครับ ตื่นแล้ว แต่ว่าก็ช่วงนี้คอนเสิร์ตทุกวันเลยนะครับ แล้วก็งานคอนเสิร์ตค่ายเพลงกลุ่มปิดฝากด้วยนะครับพี่น้อง คอนเสิร์ตค่ายเพลงกลุ่มปิดก็ทุกสัปดาห์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ อี พี สิบสาม แล้วนะครับ การแสดงในรอบนี้ก็ถือว่า หก วันนะครับ พี่น้องคุ้มเลยนะครับ ผมราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ พี่น้อง โอเคพี่น้องเดี๋ยวขอเรียบอาบน้ำก่อนนะครับ ผมแล้วมาอัปเดตใหม่ให้ดูนะครับ สภาพหัว โอ้โห เจอกันใหม่พี่น้อง ฝากด้วยนะครับผมกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ค่ายเพลง Tokyo Music ของเขานะฮะอุ้ยหัวหยองมากครับ <laughs>